ไหนจับเลี้ยง
หรือตรงเนี้ย จับเลี้ยง เอาแก้วดีกว่ารีบกินป่ะเอาแก้ว15 บาทแก้วหนึ่ง
อ่ะ
เอาไหม เป็นน้ำหวานหวาน
เออหนูก็เอา
เอาสองแก้ว จับเลี้ยงเจ๊พา หยุดทุกวันจันทร์
ไม่ใช่น้ำแชบ๊วย
เฉาก๊วยมีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำแชบ๊วยดีกว่า
ไม่เหมือนขมๆหน่อย
เออ
ขมนิดๆแล้วก็เอากลับบ้านถุงหนึ่ง โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่จับเลี้ยงจ้าจับเลี้ยง กินเลยพี่ลี่กินเลย ปลาหาชีส แล้วก็จับเลี้ยง ถุงใหญ่20ระวังร้อนนะร้อนไหม ร้อนปะ
เรานิดนิดนิด
อุ่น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 นะ จับเลี้ยงจับเลี้ยง
แต่ไม่มีแล้วแหละตรงนู้น
หวาน ไม่แน่ใจนะย่าไม่เห็นนะ
ไม่มีอยู่ใกล้เลย
เดินต่อไป หรือจะเดินวนนี้อีกรอบไหม เดินเดินวนนี้อีกรอบหนึ่งไหม กินเค็มๆนะเนาะ กินกับข้าวกิน อืม รู้แล้วกินปลาเค็มนี่เอง ปลาเค็มปลาแห้ง นี่กวางตุ้ง โอ้มะเขือ มะเขือกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็20เหรอ10 บาท10 บาทเอง
อันหนึ่งถุงเลย
เออแล้วแต่รี่เลย
แต่เดียวมันมีแค่10 บาท
เออพอปะ
ไม่พอ
เอาไปถุงเดียวไม่เอาไม่เอา
ย่าจะเอาไหม
ผักคะน้าย่ายังไม่ได้เคลียร์เลย <laughs> ซื้อคะน้าไว้ยังไม่ได้เคลียร์เลย ไป มีเสียงเพลงแล้ว อ่าอ่า
ต้มไป
ผักสดผักสด ผักสดผักสด
น้ำก็ขายเนื้อวัวอยู่นี่
นี่หั่นแล้วก็มีนะนี่ ผักสลัดโลละ50 บาท
ก็ใช้ได้อยู่นะ
เออก็ซื้อก็สวยอยู่นะเออลองเลือกไป เลือกไปลองก่อนสองสามหัวขอถุงใบหนึ่ง
พี่คะ
ที่แถวแถวนี้มีไหม เอาบรอกโคลีสัก สามสี่หัว ฮะ เอาสามสี่หัว สามสี่หัว สามหัว
สี่หัวไปเลย
สี่หัวเหรอ อ่ะ คือบรอกโคลีโลละ50 บาท นี่ ผักสลัดใช่ไหม นี่อันนี้เป็นผักอะไรนะผักผัดผักอ่ะ ผัดผักก็จัดไว้เลยชุดละ20 บาท โอ้มีถั่วอันนี้ด้วยนะถั่วลันเตาด้วยนะ เออ นี่บรอกโคลีเขาหั่นเสร็จก็มีพี่ลี่20 บาท เนี่ยก็สวยอยู่นะเนี่ยใช้เย็นนี้ได้เลย เอาไหมเอาไปลองไหม <laughs>
เพราะว่าอันนี้หัวมันเล็กอะ
เออเอาไว้สามหัวก็พอแล้วก็เอาแบบนี้ไปสักถุงไหม
เดี๋ยวไปเอาดูไปเลือกแครอทกันนะ
เออ ไหนแครอทอยู่ไหนแครอทเออข้าวโพดอ่อนด้วยข้าวโพดอ่อน25 บาทเอง เออข้าวโพดอ่อนเอาเลยข้าวโพดอ่อน ถุงละ25 บาทโอ้ยถุงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอ่ะ